เพชร สายสากมันเสียเด้อเพชร ข้างล่างมึงนั่น
กูสิสร้างให้มันแล้วก็สร้างแล้วเด้อ ลูกเต้าน่ะเด้อ
เฮ้ย หน่อไม้คือใหญ่แท้เฮ้ย เฮ้ย หน่อไม้คือใหญ่แท้ <coughs> โอ้ น้องอูลูดอยู่ สบายดีสู่คนทุกคนพี่น้อง ทุกหม่องทุกบ่อน ทั้งลาวทั้งไทย บรรยากาศนี่ก็ประมาณ 7 โมงกับ 12 นาทีพี่น้อง มื้อนี้ก็พากันไปขุดกะปูพี่น้อง อยู่บ้านอันหยังวะ มาไกลได้ มาสู่หมู่สู่คู่ขุดกันอยู่พี้ บ้านนาจิกบ่ บ้านนาจิก จักคน สาม สี่ ห้า หก ทั้งนาตาลี
น้ำก็ยังบ่ได้กินอยู่ ก็สิกินน้ำ
อิหยังเอาไม้แหย่พร้อมบ่
มันเลิก
<laughs> ที่งกที่งวย โอ้ นึกว่าแม่ใหญ่มาแต่ต่อนก โทษขออภัย โอ้ มันมา
เออ หาบหามนะ
หาบหาม โอ้ ขวนเขา เพิ่นมาเตาขวนเขา เออ ให้มานเด้อ เจ้าบ่เอาขวนเขา ห้ามถามขวนเขาสิปบ พอไปถามลาว ยังบ่ฮอดบ่อนขุด เพิ่นยังย่างอยู่พู้น ยังย่างเลาะ ยังบ่ได้ฮอดบ่อนขุดเด้พี่น้อง ครัวบ่นี่นะ เออ แต่คือห่านเผือกนะเฮ้ย อ้า สิบ่ตกบ่ เฮ้ย มันสิบ่พานางตกบ่ อื้อหือ สูงๆ พี่น้อง อู้ ย่านเด้ ย่านเด้ นางว่าจะคือ <coughs> ซานเฮาเนาะพี่น้อง จะคือซานเฮา คือห่านเฟืองกับปานนั้น ตัวบ่ย่านบ่ห่านเฟือง เสียงเว้าเสียๆ จังบ่ฮอดบ่อนขุด พี่น้องยังย่างไปเรื่อยๆ
มึงในกองข่าวนะพูด หน้าทงนั่นน่ะเขาอีเปอร์เหรอวะ
เทิงแล้วบ่กะปูนะ
ยังบ่ทันละกลยังบ่ทันละปั่น
ไม่ใช่
บ่น้อย
เออ
หน้าทงนั่นน่ะหน้าบักทิ้งเหรอวะ
เอ้ย นั่นน่ะบักทิ้งนะพี่
นี่กองอีกอง
นางเราย่านแย่ตา
นะคะ
ขุดขุด มีแต่ฮูน้อยเท่านี้นะ
เออ ไผอยากปั่นเกาะ ยายจัน
ก็ปั่นแล้วนะ
แค่กะปูนะ นางแบกเอาเสียมขวดขึ้นเลย
รถกระตากระเทียงพัง
มันยัง
ไม่ใช่ แย่เบิ่งเธอมีกบแย่ ได้บ่เฮ้ย
เออ
มาน
ยอมแล้ว
โอ้ มาน โคกกะปูครบนางสองอันว้า
มันปูนกอีปิ
ขุดกบ กะปู
กะปูที่เขา
นางยังบ่ได้จักโตอยู่เลยกะปูนะ ดินมันคือเหนียวแท้บ่
ภาพนี่แหละ ไปหาดินทรายพุ่นนะปะ
แม่นแน่ แม่นแหละ
เลาะไปพุ่น
คือพ่อวันยายทองพาไปขุดอันแถวบ้านอันนั้นนะ บ้านตากแดดพู้น
ตามเทื่อพวด ชี้เทื่อพวดนะ
กบหรือกะปู
ปู ปู เท้าปู
โอ้ เสียงจก
หอบพอบ
โอ้ ที่มาส่องมึกหมู่ขุดก่อน มันดินเหนียวนั่นเลยขี้ข้านขุด เถิงนี่ท่านน่ะผู้พวด เพิ่นมานอยู่เลยพี่น้อง โอ้ กบก็ได้ กบก็ได้ หอยก็ได้เพิ่นนะ
เอาเบิด โอ้ บ่ถือดอกตัวนี้เหนียว
เหนียวบ่ กองข้าวใหญ่ยังบ่ได้ปั่นอยู่พุ้น
ช่างขี้ดินเหนียวไปได้นี้ถึงนะ ข้าวหั่นแหละ
ยังบ่ได้กะปูจักโตนางนะพี่น้อง
ปั่นวัวน้อยมาทางยากเนาะ
ย่างหาบ่อนดินทรายก่อน มีแต่ดินเหนียว ดินดาก ดินทรายสิฮอดแล้วบ่เฮ้ย
พี่น้อง เอาแม่ เอาแม่
เก็บ เก็บมาเลย
กบบ่ ไม่ใช่
บ่ ไหนกูรู้ซื่อ
โอ้ย คือมานที่กบนะ
พ่อเขียดหมู
นางหากินมานเนาะ ได้สองตัวเลยเด้
กระด้วงแล้วได้มือมาแล้ว ลูกอย่าไปตบแน่น่ะ
ใส่หน่อยหนึ่ง
ไปทางไหน
เอาแม่ อ้าว กบนางออกละพุ้น
เอาไปใส่เท้า
อ้าว เพิ่นไล่กบพุ้น เห็นบ่
เขียดหรือกบ เขียด
เขียดบ่
เขียด ถ้าเขียด
โอ้ย นึกว่ากบ
ถ้ากันลัดมันเป็นลัดหนูพุก
ขุดก่อน ถึงแล้ว เฮาน่ะเบิ่งแต่หมู่ขุดพี่น้อง ยังบ่ทันฮอดบ่อนขุด <laughs> อันนี้ได้แล้วพุ้น ดินทรายสิขุดง่ายอยู่ตัวนี้นะแม่นบ่ จั่ว
ๆ นี่หักลึก
มันลึก
แม่นปูอยู่บ่เลย
พูนแม่นละกูควักอยู่
ตายเขาเหรอ เอายังบ่ได้ตายได้ เฮ้ย ถืกซับก็ได้
พูน พูน
ตัวน้อย ตัวน้อย
มันได้กบตัวใหญ่เลย
บ่ นั่น บ่ได้กะปูพี่น้องพูน ทำสิมาน
เอ้า งูห้างเลยคุณ
ถึงบ่
ถึงแล้ว
คือฮอดบ่อนเฮาขุดตัวเก่านะคักเนาะ นี่กะปูน้อย
ปูน้อย
มาขุดกะปูพี่น้อง ใครจะเตียวขุดก่อน ใครจะขุดนำหลัง
มันทำไม ใหญ่ก็ได้พี่น้อง
ใหญ่บ่
ใช่
ดินทรายขุดม่วนอยู่
เฮ็ดเลยได้ 2-3 บาท
ปลูกปักใหญ่พี่น้อง ดินทรายพี่น้อง โอเค ดินบ่เป็นตาขุด
มันเป็นย่านคือกันได้
กะปูงามๆเนาะ
กบ เกาะหากบ
งูสะบัดใหญ่แท้
กบบ่จักเฮ้ย
กบบ่ ลมคักขนาด โอ้ย ปูใหญ่เติบพี่น้องพู้น
มันอ้าปากจะรู้ได้กู
โอ้ มันก็ระวังตัวมันคือกัน ในแตวละมานะพี่น้องพู้น กบแต่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งบ่ หากกะปูมันมีแต่ขี้ตม นาตาลีน่ะปวดหัวจะเป็นพี่น้อง ป๊าด ปลาแห้งมันตาย ตายปะน้ำ น้ำ พี่น้องนี่นะ อื้อหือ โพดโพก็คือบ่มาเอาอันนี้นะ
เจ้ามันบ่เฮ็ดเอามาให้เฮากูว่า มาเลย หัวในเพิ่นก็ได้ เอามาเสิร์ฟเฮาได้แม่กูว่า
ไปเที่ยวซอยมันได้เลย
เที่ยวคืน ไปเที่ยวซอยคืนอย่าง
มานบ่
มานอยู่เฮ้ย
นี่แหละขุดอยู่ได้เอ้ย ไปจอมได้กบบ่จ๊ะ
ได้ตัวหนึ่ง ขุดนางขุดไว้ หินะฮูกะปูสองฮู
แต่เฮามันบ่ขุด
ค่ากล้อง ที่เบิ่งหมู่ขุดก่อน ได้บ่
โอเคเด้อเพื่อน
เออ
บ่บัดแล้วมันยังกับบ่ บัดมันยังบ่มีไปท้องหาแต่เฮา
เอา <laughs> มันครบ
ค่าดองให้เขาน่ะ มึงกินดองนี้ล้อน่ะบ่มีเงินเอางวด
เอา
เด้อ กลัวเขามาขายเลยเนาะ
เอา
เขา
โอ้ เพิ่นขุดให้พี่น้อง
เขาหากบได้นะ
เออ
เฮาก็หาอีปื้อ
หาอีปื้อ
น้อยคนเอ้ย น้อยหลายเองก็บ่อยากขุดแต่มันเสียเมื่อย เองเอาไว้จะเมื่อโดน โอ้ย น้อยก็น้อยโพดเอ้ย นี่นะ นี่นะ
ขุดลงไปมันบ่ได้น้อยเด้อเฮ้ย
เองสิเอาบ่ดอก บ่น้อยบ่เฮ้ย
เยอะเลย
มันบ่ได้เลือกน้อยเลือกน้อยไหน
เออเขาเจ้าหากบบ่ทางพุ่นน่ะ
ต้องครบไป
ลองไปแล้วมันกุ้งเพิ่มตำกุ้งเนาะเพิ่ม
เฮ้ยมาเถอะนะเอามาคุงมาเองตำเด้อเล็ก
เอาอยู่ไทยเนาะ
เองไม่มาหุงเลย
เพิ่นน่ะเพิ่นอยากกินบักถั่วน้ำหมอกเพิ่นว่า
เออจะกินมักตัวน้ำหมอเฮ้ย ว่าจะตำนะครับครับนี้เฮ้ยครับ
เพิ่นว่า
อื้อฮือ
คันว่าเฮ็ดได้น้อยก็เห็นบ่ดองคนนั้นล่ะเพิ่นว่าบ่ได้กินเนาะ มากินบัดเหล้าบัดเบียร์เท่าไหร่เออเลือก
ของลูกชายมัน ที่ว่าขึ้นเนี่ยนะ
เพิ่นขุดไวๆเพิ่นบ่โกโกะใช่โลด
ให้ได้จ้ะครับ
อืม ป้าแตวอยู่ทางภูข้างทางเทิง
โอ้ยบ่ได้แกะ
อืม เพิ่นขุดให้เฮาพี่น้องเฮานะ เฮาปัดคามุงพุงพัว
เอ้นั่นผมบ่ได้ดอก
อยากอยู่กับปูดองนางอยากกุ้งดอง
ตัวลูกเต้น ลอง
อืม
เอาเก็บมานี่ก็ว่าได้กระตานี่เนาะ
ห้อยเข้าเขาเจ้าเหี่ยหลายแม่นเฮาเก็บหลายๆแล้ว เขาเจ้าคือมัดเข้าเหี่ยแท้น้อย
เพราะว่าต้องหมุนเอาเก็บนี่ได้แล้วกระตาหนึ่งเลย
ได้แล้วแต่ลงมานี่นะ อุ้ยเจ๊กเพิ่นก็มานนะพี่น้อง มื้อนี้ปลาแห้งให้เฮ้ยนี่มันได้ตีนอยู่คือว่าตายกองอยู่
ไหน
ในตีนหมอนั่นนี่
ปลาขอดเนาะนี่ ฮะ อ้าคือลายอีหลี
หั่นน่ะ
ก็เสียดายเนาะ
ปลาดุกปลาข่อปลาขาว
โอ้ย
เด้
ยายจิกก็มานพวกผู้ดีกิผู้ดีออก
น่าจะเอาไห่กระปูเราอยู่
คือมอนกับพื้น เอายายจัน
เนาะ
อืม
ยายจีน
ที่ได้เลย
ถ้าบ่มาจอบมาส่องเนาะจนว่าตายกองอยู่หูย ปลาขาวนาปลาข่อปลาดุก
เพิ่นอันเขาเว้าให้เว้ากับเพิ่นอันเว้ามาแบบเล็ก
เฮ็ดหน้าที่เอาคือ
ใครสิเอาผัวนะ โตบ่เฮ้ย
เออแต่ว่าเว้าเดี๋ยวนี้แหละเว้าคืนแต่เว้าหัวกับกัน
คนตายไม่ได้ทอด10 ล้าน ตะกี้นะว่าคำบาทหนึ่งพันบาทคำนะทอดต้อง
นะ
อืม
ถึงเขาบ่มีศพได้เขาว่า บ่มีศพก็จะได้ว่ายามคำนี้ก็ได้ยามได้ก็ยามเขาหาแทนกันเองเขา
เอาอย่างอื่นซบแทน
แม่แล้วพอตาย พักหอมเบิดแล้ว
ไผปะทิ่มกระตุกน้ำแถวนี้กระติกน้ำแถวนี้นะ
เป็นการเป็นงานมื้อหนึ่งก็บ่ได้ซ้ำถ้าน้องเพิ่นบ่ได้มื้อได้แปด
อืม
อันหัวกับพี่นางนะ
เพิ่นว่า5 ล้านจะพันเฮ้ย
ไปตามหมานเพิ่นไปตามม่วนมาคุบเรื่องแซวๆอยู่
8,000หนึ่งนะมาเด้อพี่น้องไปขุดกระปู
เสื้อที่ส้มน่ะมันมานเด้อเพิ่นพู้แต่ที่ไปส่องหมู่คุเพิ่นอยู่จักหน่อย
มึงแม่มึงอยาได้กบเอก
อ๊าดกบหั้นน่ะ เบิ่งซองในคุนั่น พี่น้อง ผู้กะปูปะหนีบกบดึงหน้าดึงหลังอยู่
กบ
กะปูดึงกบ
ชวนกันหนีแล้วอัน
มันนั่นเห็นเนื้ออ่อนมันก็หนีบเอาหนีบเอาแล้วแหละ
ผู้นี่คือเลิกกับเท้า
เลิกก็ขุด เออ ทางนั้นเขาเจ้าหากบเนาะ
หากบ
เออ
โอ้ย
หมู่เขาเจ้าแย่ แต่ละคู่แต่คนก็จกพี่น้อง ผู้ได้ละผู้
ใหญ่แดง
ผู้ได้ละผู้ ได้คู่ละคนม่วนมาขุดกบขุดกะปู
เหือแตกเหือแตกเลย
หาส่องเบิ่งหมู่ก่อน เก็บประมาณ หั้นนะ ฮูทางหลังนั่นน้อยๆ นะ แม่นบ่ มาส่องมาเพิ่นอีกว่าเพิ่นมานพี่น้อง กบปะนะคือดินล้วนๆ อยู่ เออ บ่แม่นขี้ดิน เสียมนางเขานี่ กะปูหรือกบ เลิกเนาะถ้าพี่เนาะ บ่คือหม่องนั่นนะ หม่องน่ะตื้นทางเฮาไป เลิกอีหลี ผู้ติดตุ่มติดดากขึ้นมา แต่เพิ่นได้หลายแน่พี่น้อง เพิ่นไคแน่อยู่ เพิ่นได้หลายกว่าเฮา คนเคิ่งทาง ขุดไปนำกะย่างเลาะไปนำพี่น้อง ทุ่งนากะกว้างกว้าง อันนั้นสิเป็นขุดบ้านเขาเจ้าขุด หาขุดกบโดยเฉพาะนะ แหย่ ทั้งแหย่ทั้งขุด ดมเบิ่งนำพี่น้อง คันว่าถืกกินแล้วก็ขุด มันมีน้ำแล้วก็ขุดเอาพุ้นแหละ อยู่ไกลๆ เห็นบ่ อันเดสองเฒ่าสองคน กล้องหันซูมบ่ได้พี่น้อง ซูมแล้วแตกพุงพุงพาย มีแต่ผู้มันมาขุดจับเอาจับเอา ขุดคะน้าเขาสิบ่หายบ่เฮ้ย
โอ้ย เขาพาขุด
เพิ่นพาขุด
สิมานั่งขุดมือเฮ้ย
เพิ่นน่ะขุดไวๆ ขุดจะปับ
เฮ้ย คันชับบักหอยก็เอาบักหอยได้
เออ
น้อย เป็นบ่เอานะ น้อยโพดก็ได้
แม่น
เอ้ย
<laughs> เก็บไปนำ เห็นเราโท
เล็กเอ้ย
เบิ่งเพิ่นขุดก่อนพี่น้อง เฮาขุดนำหลัง
ใส่เฮยฮูนี่ มากใหญ่หนึ่งพันเพชรปู
บ่
ไปไหนนะ ปวดเลยเฮ้ย
เจ้านี่ก็มานละพู้น มานละพู้น
เออ มา มา มา
เบิ่งเพิ่นขุดก่อน เฮาขุดนำหลังพี่น้อง
ประจำ
ลี่ขุดเองพี่น้องพี่ ขุดแล้วก็จกนางกันตามภาษานางล่ะพี่น้อง ผู้มานอยู่ได้ พี่น้อง ฮูที่สองขุดเอง <laughs> ถึงแล้วจะให้เบิ่งพี่น้อง ถ้าขุดถึงแล้วก็จะให้เบิ่งนำหลังหั้นนะ นี่ บ่เลิก อันนี้ฮูที่สามนะ ขุดเอง บ่ได้เลิกได้นะ พอเฮาคากล้อง เฮาก็เลย ว่าสิถึงแล้วให้เบิ่ง ฮูใหม่เรื่อยๆเด้อ มันบ่มีผู้จับกล้องให้พี่น้อง ก็เลยขุดแล้วเห็นบัดพ้อแล้วจั่งให้เบิ่งนำ คุ้มที่สี่พี่น้องได้เลยเด้อนี่ มันบ่เลิกพี่น้อง เฮาพ้อจั่งให้เห็น จั่งให้เบิ่ง นี่แหละกะต่าเฮาก็ได้ ทั้งน้ำทั้งในเต็มหยัดอยู่ โอ้ย ตัดกล้องมาก่อน มันก็บ่ได้เลิกเด้พี่น้อง กะปูนะ ขุดมือเดียว เฮ้อ โห บ่ได้เลิกใด โห ย่านเพิ่นบ่เชื่อแหละ ขุดมือเดียวให้เบิ่ง จั่งได้พอ โอ้ย เอาตัวเก่ายัดลงบ่ บ่แม่นเด้อ ตัวใหม่ไปเรื่อยๆ นี่นั่น เด้
เห็นแล้ว
ได้เลย ตัวใหม่เรื่อยๆ ได้พี่น้อง บ่แม่นตัวเก่าได้ นางได้กบพี่น้องพู้น อีเตียวได้กบอบๆ เฮ้ เพิ่นมาน สี่โตนางมานพี่น้อง คุ้มต่อไปพี่น้องได้อีกเลย กะปูนะ ขุดตามภาษาของนางพี่น้อง บัดเห็นจั่งให้เบิ่ง ขุดที่ฮอดจั่งให้เบิ่งพี่น้อง กะต่าอยู่พู้น คุ้มต่อไป นี่พี่น้องเห็นนะบักใหญ่นะ จับมือเดียวได้นะ โอ้ มันบ่ตึ มันบ่เลิกก็พอขุดอยู่หั่นเด้ ใช่ไร
ให้หูนี่ นี่ เอา ขุดเอาเด้อนี่ มันแตนนี่เด้
บ่ เออ เออ มัดพยายามมันออก ฮูต่อไปพี่น้อง มันบ่เลิกก็พอขุดอยู่นี่นะ ตัวน้อยตัวใหญ่ปนเข้าไปนำ บ่แม่นสิว่าเอาปอนมันมาเอาคือเก่า บ่แม่นเด้อ โอ้ย ไผสิดูปอนลงเอาคือเก่าบ่ได้เนาะ บ่ได้ดูปอนลงได้ โอ้ย จะมากบใจได้อีกนะ คือบ่ปล่อย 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 ปล่อยไวๆ เห็นได้สิปล่อยไว้ปานนี้นะ นางบ่ได้ยอมปล่อย โอ้ย กูสิคบก่อน เจ็บเด้ เบิ่ง
ก็ปล่อยลงขี้ดินนั่น
หักงามพุ่นเด้อพี่น้อง
ให้มันขาด
นางได้กบใหญ่พี่น้อง โอ้โห เบิ่งส่องกระตาก่อน แต่ละผู้แต่ละคน
ผู้ทางนั้น อันนี้นะห้อย
เบิ่ง
ห้อยใหญ่ๆ
ช่องนี่
อีหยัง
นั่งได้หลายเด้อพี่น้อง
นั่งได้หลาย
ปูเด้อพี่น้อง
ให้ยายเจกไปยังดูฮะ นั่งก็ได้หลายเด้อพี่น้อง เผื่อเพื่องนำ
ป้าแต๋วสิได้หลาย
ป้าแต๋วได้หลาย
ป้า
นั่งพักผ่อน
ไปเฮาแล้วมันคนในเมือง
<laughs>
อันนั้นประชาชนเฮาน่ะคูด
เขาเจ้ายังมัดเข้าบ่แล้ว
เฮาผัดเจ้าผัดนาย เขาเจ้าผัดนาย เขาเจ้าหูกับปูรวบๆ เก่งคือคนเจ้านาบ่ได้
นาตาลีได้เท่านี้พี่น้อง
ตรงหน้าก็ได้
นี่
เอาได้นางไปขุดตอนไหนเฮ้ย
ขุดลิ้นขุดหัวไปแล้วล่ะเฮ้ย ได้ซับนี่แหละ เออ เพิ่นหลักหมอนะให้สามสี่โต เจ็ดแปดโตนี่แหละ
เงินไปด้วยมันก็ดีค่ะ อาจารย์ว่าเราเอา
ป้าแต๋วน่ะ
มันจะป้าแต๋วนี่ดิ นั่นก็ได้อีกทั้งผักทั้งหญ้านะ พอมานอยู่พี่น้อง แต่ละคู่แต่ละคนก็ส่องเบิดกระตาเบิดแล้ว มาส่องเบิ่งกระตาเขาเจ้า เขาก็ประมาณปานใดพุ่น บ้านเขาเจ้าเอง
นะ
เทื่อก็ลืมถ่าย ลืมเปิดถ่ายก็ได้ โอ้ย ได้บ่
มันกบเบิดแล้ว
เออ กบบ่เฮ้ย คือจกคักแท้
เอาไปจกได้จกบ่ได้
ก็จะบ่
กำยังเมือละบ่สู
คุณค่า
ไปบ่ถ่ายเอาในเฮ้ย กองเขาใหญ่น่ะท้า
ยังบ่ฮอด ยังบ่ฮอด อยู่บ่นั่นน่ะ ขุดกันได้บ่มัน กบบ่
ตอนช้อนแต่มันเฮ็ดเวียก
อิ้ว อีหยังน้อยบักใหญ่เลย เว้าเลยนะ เว้าเลยแหละ
คันของใหญ่ขี้คร้านมานั่งกินนอนกิน ไผสิจักเอา
แม่น
ซอยกันหาซอยกัน
เออ
น้องคนผู้มือมัน
ใหญ่ขี้คร้านก็บ่เอาคือเก่าหั้นแหล้ว
ว่าโอ๊ย ใส่ไปเฮ็ดน่ะข้อยก็เมื่อย ใส่ไปเฮ็ดอันนี้ข้อยก็เมื่อย บ่เอาหัวมันได้
บ่ให้เกิน 3 มื้อเด้อ อันตัวว่าเมื่อย บ่ให้เกิน 3 มื้อ
เฮาก็ยืดมันเลิกเนาะ เฮาบ่ขุด มาบ่ถืกหม่อง มันเคยขุดแต่ข้าวพัดยังบ่ฮอด เบิ่งกบนำเพิ่นก่อนพี่น้อง เว้าแล้วเด้อ จะว่าหยังก็เว้า ข้อยบ่ได้สนใจ ข้อยถ่ายคลิปอย่างเดียว
ถ่ายก็ถ่ายได้เลยเว้าได้เลย
เว้าโลดแหละ ข้อยคันข้อยอันนั้น ข้อยก็ปิดไว้เลย ข้อยอยากได้ ข้อยก็เลยเปิดเอา
มันบ่เทิง บักอามาย่า เจ้าคือเอาหน่อย ให้มันเบิ่งให้เจ้า เจ้าขุดเอาจนพอ
เออ จักส่องเบิ่งกบนำเพิ่นเด้ ถ้าเบิ่งกบก่อน
กบก็เลิกเลิก เลิกจริง
ไปละพูน กินอาหารแล้ว
แม่นบ่ มาแม่มา
เอาหมดแล้ว
ไทย
ปุ๊บมันไปเด้
ไทย
ยังเห็นอยู่พูน
เอ้า ก็ได้ว่า
เอาไปยัง ไปยัง ไอ้จกมัน
เพิ่นย้านกบจนเอาบ่เอาพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าได้หมู่จะได้กบ นางว่าบ่เอา <laughs> กะปูนะพี่น้อง ขุดเถิงในจกให้เบิ่ง กะต่าเฮาก็อยู่พี้นะ <laughs> จกก่อน กบนางอะ ตัวน้อยๆ หนึ่ง <laughs> โอ้ย หักเลยเนาะ
เต็งเฮ้ย
เอา มันสิเจ็บ บีบ บีบ
ช่วยกันได้ไหมเฮ้ย
เอาสองอัน อันนี้มันสิ
เอาไว้ โอ้โห โอ้โห นี่
เอายัดเขาเอา เป็นขุดให้พี่น้อง เป็นซอยกัน ของเฮาก็สิถึงเลยเด้ ถืกแต่กะปูแม่ มือเดียวพี่น้อง ใส่ ต้องล็อกกล้องก่อน ไปแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณคุณหลายๆ ถ้าว่าถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ้า พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดีจ้า